รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
The Celeb Wars สัปดาห์ที่แล้วกับเซเลบที่ผ่านเข้ารอบมาทั้งเจ็ดคนได้ทำการเลือกนักขายชื่อดังเพื่อที่จะมาร่วมกันทำภารกิจ Live or Die ภารกิจขายจริงที่วัดกันด้วยยอดขายและจะมีเพียงหนึ่งทีมที่ทำยอดขายได้น้อยที่สุดจะต้องกลับบ้านไปก่อน
และ ผู้ที่ทำยอดขาย ได้ น้อยที่สุดคือ
เรามาดูกันต่อครับว่าภารกิจที่ต้องตัดสินกันด้วยยอดขายจริงในวันนี้จะดุเดือดเข้มข้นขนาดไหนไปชมกันครับ
โอเคครับตอนนี้ทุกทีมพร้อมอยู่ที่ station ของตัวเองแล้วนะครับ
และตอนนี้ทุกทีมกำลังจะเริ่มต้นปักตะกร้าขายของกันแล้วไปชมกันได้เลยครับ
ตะกร้าปักไหมปักเราเหรอฮะ เอาละของจริงของเธอ
เฮ้ยใจมาเจ เฮ้ย นี่คือไลฟ์ของ โบล่า
หาทั้งไลฟ์
ทุกคน
เมนแรกมาแล้วค่ะ
ทุกคนตอนนี้อยู่ในรายการ The Celeb War ค่ะ มามามา
มาจ้า
โอ้ตื่นเต้นอะ
เวลาคนมันเยอะๆมันสนุกกว่านึกออกปะ
ก็ปล่อยใจไหลมีความสุขแล้วแต่มาเครียดในไลฟ์มันไม่เอาไม่เอา
ขนลุกเลย
ปักยังไง
ปักแมนเปล่า
คุณพี่ปักยังไง
ปักตะกร้ามาทำให้
สิ่งที่เชได้ยินก่อนจะเข้ามาทำภารกิจเนี่ยพอรู้ว่าเป็นไลฟ์ปุ๊บเนี่ยเชจะได้ยินคนที่พูดว่าไม่เคยไลฟ์เลยอยู่เนี่ยก็คือพี่นิวโมพี่ฟอย
ฉันเคยทำแต่ใน ไอ จี ปักตะกร้านี่คือครั้งแรก
ใครมาใครมาในไลฟ์พี่
ใครนะ
ใครนะ
ผมไม่เคยไลฟ์ขายของในโซเชียลเลยใน TikTok นี่ไม่เคยเลย
บอยโดนี่ดานไม่เคยกลัวปัญหาใดบอยโดนี่ดานไม่เคยท้อไม่เคยหนี
คือคือคือผมรู้ว่าอะไรเป็นอะไรแต่คือผมแค่แค่ไม่ได้ไม่ได้เรียนรู้กับมันเฉยๆ เฮ้ยทำไมมีติ๊งๆด้วย
เขาเตรียมมาเราไม่ได้เตรียมมา
เสียงดังเสียงดังกระดิ่งเยอะคือคนมันต้องสนใจอยู่แล้ว คือเสียงกระดิ่งบ้านคุณใบเตย
จะเอามาร้องเพลงด้วยกันหรืออะไรยังไง
ใช่
กระดิ่งอะกระดิ่งอะรบกวนนะกระดิ่งอะ กระดิ่งเสียงดังอะ
วันห้องข้างอะกระดิ่งอะ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ
โอ้ย
หนูเล็กเอากระดิ่งมาถ้าเป็นแม่ค้าต้องมีกระดิ่ง อืม
หยุดดีกระดิ่งอะ
เริ่มมีการวีนกันแล้วค่ะ
กวนมากกระดิ่ง
ปล่อยเดินไปแล้วค่ะ
กระดิ่งคุณกวนบ้านผมมากเลยอะ คุณหยุดเดี๋ยวนี้คุณยังขายไม่ได้อุ้ยอุ้ยเขาขายได้แล้วว่ะ เหมือนเตรียมตัวมาพร้อมอะเออแล้วคือแบบยิ่งมีคุณหนูเล็กเข้ามาด้วยเนี่ยคือโอ้โหฐานแฟนคลับเขาเพียบอยู่แล้วเขาสายขายของอยู่แล้วแม่ค้าออนไลน์
แต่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 
ดีใจค่ะดีใจมากดีใจที่ได้เจอเพื่อนอุ้ยคนดูเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วเย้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 กดไลค์กดแชร์หน่อยค่ะ
บอกไปซิว่าคิดถึงกันไหม
คิดถึงมากๆแล้วเราก็เน้นว่าเหมือนเอาจริงๆมาเจอแฟนคลับ ที่เป็นคนที่โตมากับเราอ่ะเป็นคนที่โตมากับสโมสรชิมิ
สวัสดีสามร้อยคนค่ะแต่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 พอเดี๋ยวอย่าเต้นเยอะ ล่าสุดช่องช่องโดนแบน
ใช่ค่ะพี่เตยก็น่าร้องลบครบทุกค่ายเพลงเลยวันนี้
ร้องเพลงแล้วเพี้ยนมากเพี้ยนแบบแสบหูไม่อยากฟังอะร้องอยู่ได้อะ
ตลกมากเลยอะคาริสาตาก้าจะเป็นชันคนอื่นร้องเพี้ยน
ขึ้นยัง
ขึ้นยังตะกร้าขึ้นยังครับนี่ตะกร้าขึ้นแล้ว
เออตะกร้าขึ้นแล้ว
มาตะกร้าขึ้นแล้วฟังนะอันนี้คือเปิด
อันนี้อันนี้แปลว่า
อันนี้คือเปิดบริสุทธิ์ของช่องคุณเมย์เลยว่า
คุณโม
ช่องคุณโมเลยเพราะว่าคุณโมเนี่ยไม่เคยไลฟ์
ไม่เคยไลฟ์เลยทุกคน
ติ๊กติ๊กเลย
ติ๊กติ๊ก
ก็แอบสนุกดีนะแต่แต่ไม่ไม่ไม่รู้สึกว่าเครียด
อันนี้ยืมชุดมาเดี่ยวมาเนี่ย
เห็นไหม
อันนี้บิทนีย์สเปียร์นะนี่
เออ
เออเป็น feel นั้นปล่อยจอย
อุตส่าห์เป็นบริทนีย์สเปียร์มาขายนะนี่
ใช่เดินมาสวยมากผมตีปึ้งนึกว่ากุ๊กกิ๊บ
คือในแผนเนี่ยเราแค่คุยกันว่าเออเราจะเรียกคนจากช่องเชียร์แล้วก็ไปจบที่ช่องแก้มบุ๋มนะอะไรแบบเนี้ยแต่เชียร์ไม่ได้รู้ว่า เปิดร้านส้มตำว่ะ
ทุกคนอย่าทำให้บุ๋มขายหน้าพูดก็พูด นี่คืออาชีพ อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้อะไรอ่ะ
ชูจิตอ่ะเปิด
ชูจิตชูใจ
เหม็นเหม็นมาก
ไอ้บุ๋ม
เหม็นมาก
ไม่ใส่เลย
ใครกินปลาร้าในสตูวะแบบได้กลิ่นแบบกลิ่นเหมือนกลิ่นส้มตำอะไรเงี้ย
ส้มตำเหรอทำไมถึงมีการตำส้มตำไม่มีเราทำอะไร
กลิ่นมันคือเป็นการรบกวนสมาธิมากแล้วมาตำกึ่ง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 
เชียร์ก็คิดไม่ถึงว่าเฮ้ยเอากันอย่างนี้เลยเหรออย่างเงี้ยแล้วคือมาถึงนางก็ตำส้มตำไม่สนใจอะไรเลยด้วยแต่ตำอร่อย อุ้ย
เอายัง
ให้บุ๋มทำอร่อยว่ะ
เอายัง
ให้บุ๋มคนเรากับข้าวอร่อยว่ะ
อืม
มันแซ่บเหรอ
อร่อยมากอร่อยมาก
อุ้ย
อร่อย
อร่อยมากเปลี่ยนงานขายไปแล้วเปลี่ยนมาขายอย่างอื่น
เออเลิกร้านแล้วเปิดร้านส้มตำนะอร่อย
อร่อยมากจะบ้า
อร่อยมาก
ขอบคุณแก้มบุ๋มมาก ขอบคุณแก้มบุ๋มมากจริงๆแก้มบุ๋มคือเต็มที่มาก
ทุกคนตอนนี้กำลังอินอันนี้
มันคืออะไรครับมันคืออะไรมันคืออะไร
ลิปบาล์ม
คือแพลตฟอร์มอะนอกจากเก่งมันคือความสม่ำเสมอซึ่งเราไม่ได้มีความสม่ำเสมอในการไลฟ์แต่เราสู้ เราก็พูดจนกว่าคนจะซื้อ
เผ็ด
บอกได้เลยว่าลิปนี้เนี่ยใช้ทั้งปี สุขภาพผิวปากดีทั้งปี
ไม่ต้องรู้หรอกว่ามันดีแค่ไหน แต่มันแก้เผ็ดได้ตอนนี้
จริงไหมเนี่ย
ใช่ดูนะ
เลยเหรอ
product เราเยอะมากทุกคนไม่ว่าจะเป็นโฟมล้างหน้า
เฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงนะแล้วเราจะเอาน้ำไหนน้ำไหนล้าง
อ้าวดู
เฮ้ย เธอยกมาเลยเหรอ
เลย
เฮ้ยเธอล้างหน้าโชว์เลยเหรอ
เออล้างหน้าโชว์เลยตอนนี้ต้องมาแล้วค่ะทุกคน
คืออยู่ในจุดที่หนูขายวิญญาณแล้วพี่หนูล้างหน้าแล้วเอาหน้าจุ่มอ่ะคือหนูนึกไม่ออกแล้วว่ารายการจ้างหนูเท่าไหร่อ่ะหนูล้างหน้าในรายการอ่ะ
ว้ายดีมากเลยอ่ะ
มันแบบ
ว้ายเออมาเลยมา
ต้องบอกว่านี่เนื้อโฟมเป็นแบบไหนเนื้อโฟมมันมีความนุ่มนะครับผมเวลาแบบเราใช้พวกครีมหรือใช้พวกเจลในการล้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะหนักหน้าแล้วทำให้หน้าเนี่ยเราตึงหรือแห้งได้
พี่เต้ช่วยได้เยอะเลยค่ะคือความน่าเชื่อถือให้พี่เต้ค่ะความพูดไปเรื่อยให้หนู
มาแล้วหนึ่งอ่ะมาแล้วนะมาแล้วนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ซัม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 ดีใจมากได้โปรโมทรู้สึกว่าแบบ รู้ละเข้าคู่เข้าทางแน่นอนรู้แล้วว่าวันนี้การไลฟ์ของเราจะไม่เหนื่อยแต่พอดูโต๊ะตรงข้ามเชียร์และแก้มบุ๋มโอ้โหเต็มอ่ะคือยกครกยกบ้านยกครัวมาเลยที่แบบ ใครเตรียมมากระดิ่งเรายังไม่มีเราโบโมไม่ได้เตรียมอะไรมาเขาไม่เห็นบอกอะไรหนูเลยอ้าวอ๋อถ้างั้นเราก็เลยแบบมองพี่พี่สวัสดิการก่อนเขาถือขวดน้ำมาเขาก็มีหลอดอยู่ เอามา
พี่ซาร่าตอนไหนอะ
จูนจูนสัญญาณ
ไอ้นี่ปะเนี่ยชีสมาหรอ
ใช่จูนสัญญาณนิดนึงเพราะว่าสัญญาณ
คริสต์มาสหรอ
มันไม่ค่อยเข้ามันต้องมี prop บ้างอะไม่งั้นจะว่างมันจะกลายเป็นนั่งคุยถือ product เฉยเมยเกินไป
ขอเสียงหน่อยแล้ว เจอเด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 เจอเดอเดอเดอเจอเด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 เฮ้เฮ้เฮ้
พอเห็นหลอดเริ่มปักทุกสีบนหัวซาร่าเนี่ยก็เริ่มรู้สึกอยากจะเอาอะไรไปดูดอะ
ไปกันเลยกับตะกร้าที่หนึ่งซิกแท็ก
product นี้มาจากประเทศเกา
หลี
เกา
หลี
เกา
หลี อย่าได้ออกเสียงผิดนะคะ
โชคดีที่เราเคยทำงานกับ ซิกแท็ก มาแล้วก็เราก็รู้จักกับ product นี้แล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันเข้ากับตัวเรา
เฮ้ นี่เห็นไหมล่ะ มากมายหลากหลาย
แล้วก็ในส่วนของ อาหารเธออาหารมันขายง่ายมากใน TikTok เฮ้ยมันเข้าทางไปหมดเลยแล้วก็แบบราคามันก็จับต้องได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดว่า ฮันนิบดูอีทฮันนิบดูอีฟดูไม่ได้ต้องอีฟด้วย
ตั้งแต่แม่อยู่ในนั้นแล้วออกมาเนี่ยแม่สองสองเกือบสามปีอะที่แม่แบบ กลับมาเจอเพื่อนกลับมาเจอหนูเล็ก อืมดีใจมาก
ซึ่งเราก็จะบอกว่า
ดีใจมากค่ะทุกคน
บอกเพื่อนตลอดว่าอยู่กับเพื่อนเสมออยู่ข้างๆเสมอถึงแม้ว่าจะไม่ได้เมาไม่ได้คุยไม่ได้อะไรแต่ก็ยังแบบรักกันตลอด
มันแบบทัดใจ พี่เตยมากอย่างพี่เตยพี่เตยก็ไม่นึกอะว่าตัวเองจะได้กลับมาเจอเพื่อนได้มาอยู่ด้วยกันมาไลฟ์ด้วยกันอย่างเงี้ยเราไม่คิดเราไม่มีภาพตรงนั้นเลยกันทั้งสองคนหลายๆอย่างมันเลยเข้ามาในหัว
ทุกคนเขาบอกคนอื่นขายของแม่ใบร้องไห้ค่ะ
มันเศร้าเกินไปไหมแม่ หนูว่าไม่แฟร์ค่ะ อันเนี้ยก่อนที่เธอจะกดกันอ่ะฉันก็จะบอกว่าอันนี้มันเป็นสเปรย์หน้าเงาแค่นั้นเองไม่ได้อยากบอกสรรพคุณแต่ใช้ให้ดูเลย
ใช้ให้ดูเลย
เขย่านะคะ
โอ้ย โอ้ยมันเงาจริง พี่มองมันเงาเวอร์มากแล้วมันสวยอ่ะ
แล้วเรารู้สึกว่าบางทีอ่ะ product ที่เราได้มาวันเนี้ยแล้วเราต้องไปรีบ feed ให้เขาซื้ออ่ะมันเป็นการบังคับเกินไปเราแค่รู้สึกว่ามันเป็นเกมที่มันสนุก
แต่ว่ายอดก่อนนี่
ไหน
ยอดขายศูนย์ พี่โมหรือเราต้องขายนี่
เธออันเนี้ยกันแดดเนื้อดี เนื้อดีจริงๆเราก็ทำเท่าที่ทำได้ เออซื้อได้ก็ซื้อซื้อไม่ได้ก็ไม่ต้องซื้อ ไม่รู้จะพูดยังไงให้ซื้ออะทำให้มันดูแล้วกันอะซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็ไม่ต้องซื้อก็ตกรอบไป มาลงโชคชะตาไง เข้าใจปะ
ทำไมมันเสียงดังกันจังอะฝั่งนู้นอะ เขาขายกันได้เหรอ
ข่มขวัญไว้ก่อน
ข่มข่มขวัญไว้ก่อนสามคนแล้ว
โหเขาขิงอ่ะเขาขิง
เอาละฮะขอบคุณครับห้องเราไม่มีใครมาดูเลยไม่มีใครดูเลย โอ้ย หายไปทำไมวันนี้
นะคะ มันคือการแข่งขันเนาะ
ผมแบบใหม่มากสำหรับการแบบขายของในในโลกออนไลน์อะไรเงี้ยแล้วก็แต่ละคนน่ากลัวหมดเลยแบบ เอาไงดีวะเราจะแบบ เราจะไปสู้อะไรเขาได้ดีวะ
นางนางเกรงนางนางเครียดนะนางเครียดกับภารกิจนี้
เหลือผู้ชายกันสองคนแล้วเหลือผมกับฟอยแล้วมองตาก็เข้าใจแล้วว่าเราต้องมาเจอกับสิ่งที่เราไม่ได้ถนัดเลยเพราะว่ามันคือ Product ที่เป็น Beauty
แปดแปดร้อยเก้าสิบเก้าคนเฮียมาว่า
เก้าร้อยแล้ว คือถือว่าผม โชคดีมากๆที่เลือกได้น้องพีพีมาเป็นตัวช่วยในวันนี้
เฮ้ยเฮียเต้นเฮียเต้นเฮียต้องเต้นก่อน
คือเขาบอกให้ทำอะไรก็ทำเพราะว่าเอาจริงๆอ่ะน้องแบบโปรอ่ะ
เราไม่มีเพลงอะไร
เฮ้ยหนึ่งพันแล้ว
หนึ่งพันเย้
พูดเก่งมากไลฟ์ขายของเก่งมากๆแล้วก็คนดูเขาเยอะมากๆอ่ะ
ตะกร้ามาได้เลยครับมาโทนเนอร์แพนเฮ้ย หนึ่งพันห้าร้อย คนแล้วว่า
ฮะ อะไรเนี่ยในขณะที่ช่องเราตอนนั้นมีคนดูแบบสี่ร้อย ห้าร้อย ช่องน้องแบบมาคนขึ้นไปถึง สองพัน คนน่ะ แต่ มันก็มีอุปสรรคอยู่นิดหน่อย
เอาไงเสียงเขาจะแก้เสียงให้เรากี่โมงอะโอเค ไม่คือแบบอยากให้แบบแก้เสียงให้ก่อนไม่ไม่แน่ใจทั้งสองเลยครับ
แฟนคลับที่อยู่ทางบ้านเขาบอกว่า ฟังไม่รู้เรื่องเลยพี่นิวเสียงเหมือนอยู่ในน้ำ
โอเคแป๊บหนึ่งนะครับทุกทุกคนรอแป๊บหนึ่งนะเสียงไม่ชัด
รอแป๊บนึงนะครับ ได้ยินไหมตอนนี้ยังได้ยินอยู่ไหมครับตอนนี้ได้ยินไหม
ช่วยพี่พีซันนี่ด้วย
ได้ไหมฮะ เสียงแตกเขาบอกเสียงแตก
เสียงแตกใช่ไหมครับ
ตอนนี้เสียงไม่แตกอย่างเดียวเหงื่อแตกด้วยครับ
ตอนนี้คือร้อนมากนะครับแต่เราปรบมือให้ เอฟ ซี ก่อนนะครับเพราะว่าช่องอื่นคนดูเยอะไหมครับ หนึ่งพันสามร้อย คนสู้สู้สู้กับไม้โอเค หนึ่งพันสามร้อย คนเฮียเต้นก่อนเดี๋ยวเราเต้นเรียกคนก่อนเดี๋ยวเราจะมาขายของ ตอนนี้เสียงชัดเจนชัดแจ๋วไหมครับถ้าเสียงชัดเจนชัดแจ๋วเนี่ยช่วยรบกวนพิมพ์เขาว่า
ชัดแล้วชัดแล้ว
อ่าปรบมือหน่อย
เยี่ยม มีช่วงหนึ่งที่ไมค์มันชัดขึ้นมา แล้วทีมงานก็เดินมาเตะปลั๊ก
มาดูนี่เฮ้ยทุกอ้าวจอดับ
เฮ้ยเตะปลั๊กไฟ
เตะอ้าว กำลังเปิดขายอยู่เลยเนี่ย
ผมแบบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะไม่ไม่เคยเจอแล้วก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะทำอะไรไม่ถูกเลยตอนนั้น
What the What
นี่มันอะไรกันเนี่ย
นี่คือสายลับที่คนอื่นส่งมาฆ่าเรา
นี่คือตัวอุปสรรค ช่วยอย่างนี้อยากช่วยดีกว่า ไลฟ์ดับจอดับหายไปเลย นั่นแหละคืออุปสรรค
ตอนนี้พีพีซันนี่มันโอเคมาแล้วมาแล้วโอเค อ๋อมันไปแล้วร้อยกว่ากระปุกอะแล้วยอดเรามันจะไม่ขึ้นเลยเหรออ่ะโอเคได้เลยยังได้ยังครับทุกคนทุกคนชัดยังทุกคนทุกคนครับตอนตอน
แล้วพอกลับมาใหม่มันก็ต้องเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ซึ่งคนมันก็หายไป จาก สองพัน ลดปุ๊บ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 ลงมาเหลือร้อยกว่าคน
ใครโอ้ช่วยกันเฮียขายของก่อนเฮียขายคิวรถป้าหน่อย ทุกคนฝากซื้อหน่อยนะเพราะว่าแปดเซลจะขึ้นหรือยังครับแต่ทุกคนครับตอนนี้ฟังนะ
มาแล้ว
ทุกคนรีบกดตอนนี้เหลือราคาห้าร้อยสิบบาททุกคนฟังนะตอนตอนนี้ เหลือราคาทุกคนดูนี่ห้าร้อยสิบบาทเห็นเปล่าทุกคนเอาได้เลยกดเลยอ่ะเฮียเต้นโชว์
กดเลยครับกดเลยกดเลยกดเลย
ทุกคนค่ะในตะกร้าหนูจะมีครีมอยู่ทั้งหมดสี่ตัว คนขายของเยอะมากแต่ต้องซื้อหนูกับแม่ใบ
ใช่
เพื่อให้น้องใบเตยของเราเข้ารอบค่ะแม่
เพื่อดีใจที่ ได้แบบว่ามีคนเหมือนมี partner ที่เก่งตรงนี้จริงๆ
สาม สอง หนึ่ง
flash sale แม่กดเลย
กดยังไงอะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะขึ้นของเขาเองเลย
อ๋อ
จะขึ้นของเขาเลยทุกคนกดได้เลย
พอเขาเป็นคนขายขายสินค้าใน TikTok อยู่แล้วเขาก็จะรู้ระบบทุกอย่างรู้ว่าทำยังไงนู่นนี่นั่นรู้หมดก็คือได้ partner ที่ที่ดีจริงๆเพราะว่านี่นี่คือไม่รู้เรื่องอะไรเลย
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วกดเลยกดเลยกดเลยอุ้ย
กดเลยทุกคน
กดทุกตัวกดทุกตัว
Zero Intense Cream ครีมกระจ่างใสอันดับหนึ่งขายได้ เจ็ดสิบ ล้านกระปุกในเกาหลีกดเลยค่ะ
ก็คือพอปักตะกร้าเราก็รอ สิบ นาที แล้วก็อยากให้ flash sale เคาะ flash sale flash sale ตรงนั้นเลยภายใน สิบ นาที ก็เร็วมากค่ะความจริงก็อยากขอเวลาเพิ่มนะ
ว้าวกดแล้วด้วย
กดแล้วมาแล้วออเดอร์แรก
สั่ง toner pad จัดไปลูก
เราก็ขายกันสะบัดช่อเลยตรงนั้นอะ
คนอะไรขายของเขาขายของกันแฟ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 นบอกหน่อยคุณกันแดดก็คือกันแดดเนื้อดีก็เนื้อดีแค่นั้นจบ
flash sale เอา
มาแล้วโอ้โหสุด
ๆขายดีเลยสุด
ๆหนึ่งชิ้น กดหน่อยขอสักหนึ่งอันเพราะว่า
คือมันไม่ใช่ของหลอกดาวไง
ใช่มันไม่ใช่ของหลอกดาว หนึ่งชิ้นโอเคขอบพระคุณค่ะ เพราะขอบคุณจริงๆที่ flash sale นั้นได้หนึ่งชิ้น
พี่โมกับพี่ไบอันตันมาขายสกินแคร์ใครจะเชื่อขายอาหารปรับฮอร์โมนคนกดเต็มเลย จริงไหมล่ะ
ตัวนี้นะครับเป็นกันแดดของเชลาโลจิกนะครับผม
แต่แบรนด์ที่เราขายอยู่คือแบรนด์นำเข้าจากเกาหลี
ทั้งหมดเลย
เกาหลีมีสองทางใช้สกินแคร์เขากลับไปทำหน้า
จริง
มีแค่สอง choice
จริงจริงอันนี้เรื่องจริง
ผิวแบบเขาเชื่อใจหนูดู
เห็นไหมล่ะเป็นยังไงล่ะสว่างมาหนึ่ง step ว่ะ
เนี่ยหนึ่ง step จริงๆ
เฮ้ยมันมันเป็นไปได้อ่ะ
เห็นปะ ก็ไม่รู้จะบอกเขายังไงอ่ะเขาไม่รู้จักก็เข้าใจเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ได้บอกว่ามันดีจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยเรายังเรายังแอบกดเองเลยเพราะว่าเราคิดว่าราคามันถูกตอนเนี้ยใช่เราก็กดเองค่ะ
ในราคาพิเศษใน flash sale เพียงแค่ สามร้อย บาท กดตะกร้าตอนนี้นะคะมีเวลาแค่สิบนาทีเท่านั้น
โอ้ยตอนเปิดกระตะกร้า flash sale ขายดีเลยมันขายง่ายก็จริงนะแต่ราคามันถูก
คุณกิรณาชอบกินสาหร่ายนะครับ
มีคนซื้อแล้วค่ะ อันนี้กินแล้วติดใจแน่นอนเห็นไหมไม่ติดมือ
เหนื่อยมากราคามันถูกไงแล้วกว่าที่เราจะขายได้ยอดเท่ากับคนที่แบบที่เป็นแนว beauty อยู่แล้ว ซื้อแบบซื้อเดียวก็พุ่งขึ้นเท่ากับเราซื้อสั่งสิบกล่องแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกแบบว่ามันก็เหนื่อยมาก
พี่ฝนรู้จักมาเดี่ยวไหม
รู้จักมาเดี่ยวสิ
ถูกต้องทุกคนรู้จักโรคมาเดี่ยวไหมไหนใครรู้จักมาเดี่ยวทักส่งข้อความมา
ยังไง
ก็คือ
อย่างนั้นอย่างนี้
อย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้
ไปเลยอย่างนั้น
ใช่
โลกมาเดี่ยวเป็นยังไงโลกมาเดี่ยวคืออย่างนี้คือต้องกรีดตาแล้วทำมืออย่างนี้อย่างนี้คือในโลก TikTok หรือในโลกโซเชียลเขารู้จักกันเห็นไหมฮะเราไม่ได้มาเน้นแต่ขายแต่ของอย่างเดียวเรามา ดูว่า อ่ะคนเห็นอย่างนี้อาจจะคิดว่าเอ้ยจะลบไม่ออกลบออกไหมก็เลยเข้าด้วย product แรก
นี่จะเป็นลิป ลิปของลาบิโอเต้นะคะบอกเลยว่าตัวนี้เป็น tint ที่ติดทนนานมาก อ่านี่ เห็นปะทุกคนเนื้อมันดีมาก
ก็ไล่ไปไล่อยากแต่งหน้าทาปากทาปากรองแล้วก็ลบลบเสร็จล้างหน้าก็คือครบ product ทั้งหมดเลย
ให้ดูประสิทธิภาพกันแดดดีกว่ามามานี่เราจะทดสอบโดยกล้อง ยู วี นะคะ
จัดไป
เฮ้ยน้องน่ารักมากน้องแบบสุภาพแล้วก็คือแบบพยายามจะมีเป็นกล้องแบบ ยู วี กล้องแบบอะไรต่างๆที่ทำให้เห็นแสดงถึงผลเกี่ยวกับค่าผิวค่าอะไรเงี้ยเกี่ยวกับงาน beauty ผมว่าเขาเตรียมพร้อมดี
เห็นปะพอมีกันแดดอ่ะเนี่ยมันกันแดดได้จริงทดสอบจากกล้อง ยู วี นะคะกล้อง ยู วี ไม่สามารถหลอกได้
เอ้ยอันนี้เจ๋งอันนี้คือเปิดโลกกันนะ
เลิศเลยล่ะ
ก็โชคดีที่มีน้องแพรวาซี่อ่ะมาช่วยคอยคุยกันคือเออเข้าใจแล้วว่าทำไมคนถึงมา follow เขาเยอะ
ตัวมาร์กนี้คือเด็ดมากเพราะว่าตัวใบของเขาอะตัวแผ่นมาร์กของเขาอะได้รับสิทธิบัตร เฉพาะของแบรนด์เขาเลย
ใช่
อันเนี้ยจะไม่เหมือนใครนี่ตัวนี้แม่เห็นปะตรงเนี้ยข้างล่างอะพอตอนนี้เราปิดตรงนี้ปุ๊บ เส้นเนี้ยมันสามารถยืดแล้วดึงมาปิดโค้งตรงนี้ได้
มันเป็นสิทธิบัตรของเขาคนเริ่มไม่เข้าใจละว่ามาร์กมันยังไงมันต่างยังไงแล้วมันคือมาร์กแล้วมันเป็นยังไงก็เอามาดึงมายืดให้ดูแล้วก็ปื๊บป๊าบปื๊บป๊าบกันเดี๋ยวนั้นเลย
ตัวนี้ยืดได้ไม่เหมือนใคร
เออมันยืดได้
ปึ๊บเสร็จอันนี้รูดลงมาข้างหน้าอ่า
นี่
ปึ๊บ
อุ๊ยอบอุ้มอ่ะ
เสร็จแล้วเราก็เอาข้างนี้เราก็ดึงยกนี้ค่ะ
โอ้ อุ๊ยยกแล้ว ยกแล้วโอ้
นี่
นวัตกรรมที่เราพูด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 บางทีอ่ะ สิบคำพูดก็ไม่เข้าใจเท่าหนึ่งภาพเห็นชัดๆนะอันนี้ก็ปึ๊บเข้าไปให้ดูเลย
flash sale แล้ว
flash sale มาแล้ว flash sale ขึ้นแล้วค่ะ มาร์คลดเยอะมากเหลือ
เก้าร้อยห้าสิบ
แผ่นหนึ่งประมาณร้อยกว่าบาท
ร้อยเก้าสิบบาท
คือมันก็ต้องทำให้คนเห็นความคุ้มค่าที่สุดอะค่ะ
ย้ำนะคะหนึ่งกล่องมีห้าแผ่นจากราคาเกือบพันห้าร้อยตอนนี้เหลือเก้าร้อยห้าสิบจากแผ่นละเกือบสามร้อยตอนนี้เหลือร้อยกว่าบาท
เวลาที่เราแบบคำนวณต่อชิ้นให้เห็นเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่เชื่อว่าทำให้คนเห็นว่าการจ่ายต่อหนึ่งครั้งเหมือนจะสูงแต่จริงๆมันไม่ได้แพงนี่หว่ามันคุ้มนี่นาประมาณนี้ค่ะ
ทุกคนของหมด ของหมดเติมสต็อกให้หน่อย
ฮะ
หมดหมดแล้ว
คืออะไรอ่ะคืออะไร
พี่ออยเอามาห้าร้อยกระปุก
ผู้เข้าแข่งขันทุกคนครับฟังผมทางนี้นะครับ ทีมไหนที่สามารถเอาชนะเกมนี้ได้คุณจะได้เพิ่มยอดขายให้กับคุณตอนจบไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ต้องชิงให้ได้
อุ้ยอันนี้เซอร์ไพรส์เลย
กันแดดดูโอปกป้องผิว เบนิทุส เสริมความงามอย่างเป็นธรรมชาติ เซลลี่